พี่
ตรงหลังเขามีตี้นะ
เออได้รถละ
มีตี้ลงลองรถกับเพื่อนอ่ะ
รถที่เพื่อนตีได้เนี่ย เอาเพื่อนรอดไปนะเพื่อน <laughs>
Hey, what happened?
เพื่อนเขาได้ก่อนเอาเพื่อนเขาได้รถแล้ว
อืม
อืม
คือแบบ อุ๊ยอุ๊ยเพื่อนโดน
เอา เพื่อนหนีได้ไหมน่ะเอาไม่ได้ไม่ได้
เพื่อนมันมีปืนไหม ถ้ามันไม่มีปืนเดี๋ยวไปรับ
ถ้ามันมีปืนได้ตายทั้งตี้
เฮ้ยมันจะเหยียบเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้
ไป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 
ไหน
มาได้ขึ้นมาได้
Surprise, motherfucker.
อุ้ยมานอกว่ะ โอ้ยโอ้ยไปไปไป
ใช่มือไหนวะไอ้ปุ่นน้องประหันวะ
โอ้ ละ พอเนี้ย
อ๋อเพื่อน
ที่มาจากข้างหลัง
ขึ้นรถมากับผมตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเอามันไปสังหารเดี๋ยวเอามันไปสังหาร
เออ เออเออ
เออเอาไปสังหารเล่นดีกว่าเพื่อน
ไปไหน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มึงตาย
ไปไหนดี ไปไหนดี
ตรงนะ
เราไปจอดที่บ้าน
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอาไปจอดที่บ้านเล็กนี่ก็ได้นะเพื่อนเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
เออเพราะว่าไปเมืองใหญ่เดี๋ยวมันจะ
เฮ้ยระวังมันจอดลงแล้วมันเอาปืนก่อนเนอะ
เพื่อนเพื่อน
โอ้ยเฮามาตันหัน
เพื่อนเพื่อนไปหาปืนก่อนเลยเดี๋ยวผมขับวน ผมจะไม่จอดเดี๋ยวมันลง
Okay.
ใช่ใช่ใช่ต้องจอด
หาปืนเลยหาปืนเลย
เดี๋ยวจะยิง
มึงเซ็ตกูแน่
คิวฟรีเพื่อนคิวฟรี <laughs> เตรียมยิงเตรียมยิง
มามามา
เอ้ยขอชุดเบบีชาร์กได้ก่อน
หลอกอันนี้คือการหลอกล่อ